มากันอีกแล้วนะกับร้านโกปี๊นะครับแม่สอด อาหารยามเช้าสำหรับคนที่ ไม่หลับไม่นอนกันนะ วันนี้ไม่ได้กินบ้างครับ
ครับ
โอ้นี่ จัดไปหนึ่งเซตเหมือนเดิมครับ
ครับกาแฟไข่ลวก โจ๊กใส่ไข่หนึ่งเซตไปเลยกาแฟไข่ลวก นะ <laughs> นี่น่าทานมาก ไม่มีคาว <laughs> น่า
รอแป๊บเดียวนะก็มาแล้วนะครับสำหรับหนึ่งเซต โจ๊กใส่ไข่กาแฟ ไข่ลวกปาท่องโก๋ เริ่มกินได้
ปลาต้องโผล่ไหมครับ
เปิดก่อนเถอะนี่เลย น้ำมะนาว แก้เจ็บคอ โจ๊กร้อนมาก แม็กกี้สักหน่อย ไข่อีกสักนิดนึง โอ้ย ร้อนจริงครับควันฉุยเลย โจ๊กร้อนๆนะครับกับอากาศเย็นๆยามเช้า ถือว่าแจ๋ว ร้อนนะร้อน ไม่พอนี่กาแฟครับโอ้โห หนึ่งเซต ของเต็มโต๊ะ โต๊ะหน่อย ยังมีนี่ไข่ลวก ไข่ลวกนะต้องนี่กันเลยไข่ปุ๊บ ใส่ไปก่อน ตามด้วย แม็กกี้นิดนึง นี่ครับ โดบยามเช้า มาดูในโจ๊กนะ อันนี้เป็นโจ๊กใส่ไข่ก็คือมือเนี้ยคุณกินไข่ไปแล้ว3 ฟองครับจุกๆแน่นๆนี่ เป็นโจ๊กนะเขาบอกว่าเป็นโจ๊กแต่จริงมาดูเหมือนข้าวต้มมากกว่า สดชื่น ไปละ